นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เตรียมตัวเตรียมหัวใจให้ดีเพราะเร็วๆนี้จะมี Playboy Playgirl นะคะคุณจะได้พบรักออนไลน์ค่ะเออ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญย้ำอีกทีนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าเร็วๆนี้คุณจะพบรักออนไลน์กับคนมีชื่อเสียงเออ สถานการณ์รักนะการพบรักของคุณนะในสถานการณ์ต่อไปนี้จะเป็นการที่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะชื่นชอบเขาหรือเขาอาจจะชื่นชอบคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่อาจจะไม่เคยมาพูดคุยกันแต่อยู่ๆเขาจะทักมาหาคุณค่ะ อยู่ๆเขาจะ ดี เอ็ม มาหาคุณเขาจะทักมาหาคุณเขาจะทักข้อความมาหาคุณแล้วก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าการทักมาติดต่อพูดคุยกันมาจะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาคืบหน้าแล้วมีโอกาสว่า จะขอกันเป็นแฟนขอพัฒนาความสัมพันธ์ขอจีบขอคบขอพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนกันเออ คุณจะได้พบรักในสถานการณ์แบบนี้คือจะเป็นทางออนไลน์มีโอกาสเขาจะแชทมาจะทักมา ดี เอ็ม มาพูดคุยมาทางออนไลน์ก่อนนะเออหลังจากที่อาจจะส่องกันไปส่องกันมารู้สึกดีต่อกันไปมาแล้วนะคะเขาจะทักมาหาคุณเขาจะแชทมาหาคุณหรือตัวคุณอาจจะแท็กแชทไปหาเขาทักคุยกันนะมันเหมือนกับว่าจุดเริ่มต้นจะเป็นการทักแชทคุยกันนะพอทักแชทคุยกันแล้วความสัมพันธ์จะค่อยๆคืบหน้าพัฒนาแล้วมีโอกาสว่าจะขอกันเป็นแฟนเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ